ดับฉากนี้พบกับพระเอกสรำดำเสน่ห์ริเกผิวกา น้องบูมอดิเทพรับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับวันที่ 12 นี้ก็ จะบวชเนรแล้วนะครับ 9 วัน
สุด
วันนี้ใครจะเป็นกำลังใจให้กับน้องบูมบ้างนะครับ ออกแล้วครับออกแล้ว พระเอก ผู้นำทีมงานผู้น้องนะครับฉากที่2ที่3ก็ได้พบกับ ทั้งน้องแบทและน้องบูมแล้วนะครับ
แวว เสียงว่าทิ้งตำรามาพรากเพียน ทิ้งการเรียนแล้วปล่อยใจ ที่เหนื่อยร้าง รอความฝัน น้องบูมสัญญาว่า เมื่อมือหน้า ลูกจะมา ให้แม่ชม
รับบทเป็นราชบุตรปานดำ
เหนื่อยแสนเหนื่อยเราสร้างสรรค์ร่วมกันทำกิน ศิลปิน สร้างสางรักอภิลม ดุด ลากยาสร้างคุณค่า เพื่อสังคม แม่นั่งชม ลูกลองลำตามใจแฟน
ฝากไว้ด้วย ช่วยกันเมตตานะครับน้องโบมอดิเทพเป็นพระเอกยอดกตัญญูครับ ไม่เคยทิ้งพ่อทิ้งแม่ไปไหนเลยนะครับ2-3 คนพี่น้อง
คิดถึงตอนกลางวันกลับไปฟันตอนกลางคืนยามหลับยามตื่นสุขใจชื่นเหลือแสนฝากความหวังไว้ในฝังใจแฟนอย่าดูแคลนศิลปะ นาตระดนตรี หวังเพียงแค่ดูแลพ่อแม่พ่อแก่ฤาษี ยึดเอาที่ผืนเวทีเป็นที่ทำกิน จากชีวิตจากอดีต ที่ติดดิน ยังไม่สิ้น ลูกขอเพียงเสียงปรบมือ
เสียงปรบมือของท่าน มันเป็นฝัน และกำลังใจที่น้องบูมอดิเทพ